สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stumble Guys
Stumble มันมา เริ่มเกมกันเลยอันนี้ มาค่ะ Jungle Roll นี่
มันมีหมึกด้วยอ่ะ
มีน้องแมวน้องแมวเราไปแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยโคน
ดูด มันเป็นดิน เป็นทรายดูดอ่ะ <laughs>
โอ้ยอะไรเนี่ยเป็นท่อนซุงเร็ว
อุ้ยมันหมุนด้วยอ่ะ
เราต้องอยู่ใน12คนให้ได้นะ นี่อุ้ยเขาแซงเราไปเต็มเลยอะ เร็วเร็วเร็ว
แต่ว่ายังไงเขาก็ตก
นี่
แต่เขาก็ตกเองแหละ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แต่เขาก็ตกเองแหละ ไม่ต้องห่วง
โอ้ย เราก็เกือบจะตกมันก็ <laughs> เกือบตกแล้ว
ก็มีเพื่อนมันผลักเราไง
โอ้ นั่นมีคนผลักเราด้วย
อันนั้นเราเดินเอง <laughs>
<laughs> ไปเร็ว จะถึงแล้วครับ
เออ จะมีคนแล้ว เออ
ที่เท่าไหร่ที่สี่ เย้ โอ้จาก24คน
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
อันไหนอะนู่นมันอยู่ข้างหลังนู่น
อ๋อ
แล้วอันนี้ต่อมารอบที่2
อุ้ย
ฉากเลเซอร์เทรสเซอร์
เลเซอร์เลเซอร์
มันก็จะน่าจะมีเป็นเลเซอร์
ใช่
มันมีน้ำเขียวๆด้วย
ห้ามตกนะ ห้ามโดนเลเซอร์ด้วย
เฮ้ย แล้ว โอ้
หลบเลเซอร์
น่ะเขาโด
เขาบอกให้หลบเลเซอร์
นกันจน ตัวสลายหมดเลย
เขาบอกหลบเลเซอร์ ด้านข้าง
แต่อ๋อเขาบอกให้หลบเลเซอร์
มีคน แต่ว่ายังไงก็ห้าม
เฮ้ย
โดนน้ำเขียว
น้ำเขียวด้วย
ลองไปกินไหมน้ำเขียว
มีใครเดินแล้วมันมีรูปพิซซ่าหล่นด้วยอะนะ
ใช่ มีบิสกิตด้วยอ่ะ
นี่
เจ้าแมวสีชมพูไงที่เดินแล้วมี
เราจะไม่โดน โอ้ยน้องหมาน้องหมาชน
อุ้ย
โอ้ยหมาเต็มแล้วเลเซอร์เต็มเลยเย
เอ้าผ่านเข้ารอบ้แล้ว
ต่อไปเป็นรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเหลือ 6คน
อุ้ย ทำไมท้องฟ้า ทำไมท้องฟ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะ
จะตกแล้ว เอ๊ะ
รังผึ้ง
ตรงนี้เป็นรังผึ้ง
อุ้ย
ห้ามตก
มัน
โอ้ไรจะไม่ให้ตกได้ยังไงเนี่ย
เอา
โอ้ย
อุ้ย
มันตกแล้วแล้ว
ว้าย
เอาไปทางไหนดีเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเราจะเจอผึ้งต่อยด้วย
อ่ะ
เอานี้แล้ว
ตกแล้ว โอ้ตกไปแล้ว
เอา
อ่า เดี๋ยว
เล่นไม่เป็น
น้ำม่วงอ่ะ
เดี๋ยวดูซิดูคนอื่นโอ้นี่จากคนอื่นเขา อยู่ได้ไกลมาก
แต่เขาก็ตก
ก็คือให้อยู่ใน5คนให้ได้ โอ้ต้องเล่นอย่างนี้เองนี่อ้าว
อ้าว เขาก็ตก
ตกยาวเลย
อ้าว ผ่านเข้ารอบสาม
ผ่านรอบ3ไอ้ผ่านเข้ารอบ3
ผ่านรอบสามแล้ว
อ่ะแล้วเรามาลองเล่นต่อ
เล่นต่อ
ดึงดึงดึง เป็นฉากอะไรเอ่ย
โบลิ่ง
นั่นข้าง
โบลิ่ง
เป็นนะคืนใหญ่
โบลิ่ง
อ๋อ
มันคือลูกโบลิ่ง
เหมือนเล่นโบว์ลิ่ง
มีเพื่อน เราด้วยว้า
อ๋อ ไปด้วยกันไปด้วยกันเร็ว อุ้ยโอ้ย
<laughs> หัวโขก
อะไร ทางไหนดีทางไหนดี
เขาบอกให้แข่ง
เนี่ยมีลูกโบว์ลิ่งมาแล้ว
ขันให้จบอ่ะ เขาบอกให้แข่งขันให้จบ
แต่ว่าเราต้องไปที่ถึงจุดหมาย
ลูกบอลลิ่งมันหาย มันแตก มันแตกอ่ะป้าเห็นไหมมันแตก
มันโดนชนจนแตกเลย เย้ เราได้ที่5
ที่สี่
จากที่4
และ12
เย
เราอยู่คนสุดท้ายเลยอ่ะ
้ เราเป็นน้องแมว
เหมียวเหมียวเหมียว อุ้ยจิงโจ้
โจ้
รถ
สักจิงโจ้
อ้าวไหนอะจิงโจ้ ไหนอะจิงโจ้ไม่เห็นมีจิงโจ้
แปลว่ามันต้องอะไรอ่ะให้เรากระโดด นี่นี่
เอ้ย
ไอติมนี่ อ๋อนี่ไงให้เราต้องวิ่งกระโดดไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
กระโดดไปตรง อ้า ตก
เรียบร้อย
ตัวสลาย
ไปซะแล้ว
ผ่านเข้ารอบสามแล้ว
เหมือนเขารอบสอง
รอบสองไม่ใช่รอบ
อ่ะ เอาใหม่ ไม่เป็นไรเรา ต้องชนะให้ได้
ด่านนี้
อันนี้อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ อุ้ยมันมีอะไรที่ปัดๆด้วย
เอ้ย จะเป็นยังไงเนาะ เอ้ยเด้งดึง
ไปเลยนี่ โอ้
เกือบ
ไปทางไหนต่อ ไปซะแล้ว
<laughs>
ต้องให้โอโอจัดการแล้วโอโอโดนกล้วยนี่มีกล้วยด้วยกล้วยมากล้วยวิ่งมา
มา เดี๋ยวอ้า
อ้าว
โอกระตกเหมือนกัน
ไปแล้ว
แล้วปลาล่ะ
แล้ว
อ้า
เอาโอ้ย ตอนนี้ไม่มีใครผ่านเลยเนี่ย
ก็มันยากต้องไปตามตรง
เอาละ
ต้องไปตรงจังหวะด้วย
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
ต้องไปตรงจังหวะด้วย กระโดดกระโดด
กระโดดเร็ว โอ้เขามีสายลงด้วยนู่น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  เอาละ
ไม่ถึงแน่ๆ
นี่ที่8
ที่ 8ไม่ได้รางวัล
ไม่เป็นไรเรายังไม่ตกรอบ
12
มันมีผีมี
ซอมบี้
ซอมบี้ด้วย
มนุษย์ต่างดาวโครงกระดูก
จะโหดไปละ
เรามีแค่คนนี้
สิงโจ้คราวนี้เราไม่พลาด
ใช่ไม่พลาดแน่นอน อ้าวตอนแรกเราอยู่ฝั่ง
อืม
แล้วมาโผล่ฝ
รอบนี้เราอยู่ฝั่งนี้แหละ
ั่งนี้เราไม่ผ่าน
ไปทางนี้นี่วิธีการที่ถูกต้อง
ป้า
นี่เราต้องตามสายลุงไป
มัน ต้องตามสายลุงไปอย่าสายลุงก็ตกแล้ว
นี่ เอาบิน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  อ้าว
ผ่านเข้าเราแหละ
ผ่านด้วย
ต้องใส่ต้องทำให้เกือบตกจะได้ผ่าน
เกือบ อืม
<laughs>
เดี๋ยวคราวหน้าเอาให้เกือบกว่านี้
แล้ว6 คน
ซอมบี้ อันนี้รอบเที่ยวไหนแล้วเนี่ย
อุ้ย
โอ้อันนี้เป็นเลเซอร์
ห้ามตก
บล็อกแดช เขาต้องการ5คนที่จะผ่านเข้ารอบ
ห้ามตก
ไปทางไหนดีเนี่ยนี่
กล่องด้วยอ่ะ
มันมีอะไรกล่องแตก
มันชนได้ไหมอ่ะ
ๆไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไม่กล้าชน
เดี๋ยวมันจะผลักเรา
ใช่มันจะพาลงไป
อ้าวแล้วไปยังไงอ่ะอุ๊ย
โอ้ย
ทะลุได้ด้วย
แตก
มันแตก กล่องไม่ได้แตกอ่ะแต่หัวแตก
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยว
หัวแตก
ว้าโอ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วเร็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 ว
เกือบ อ้าวเมื่อกี้มุดได้เลยอ่ะ
ไป เออ
<laughs>
โอ้ย อันนี้ชนเลยนี่
อุ้ยชนสอง ชนสองอัน
เอาอีกชนอีกนี่
ชนเยอะเกิน
โอ้ไปทางไหนแล้วเนี่ย
น้ำ
แย่แล้ว ตายเลย
เด้อ ตายเร็วตกรอบ <laughs> ผ่านรอบผ่านเข้า แล้ว3
เดี๋ยวดูซิถ้าเราแปลงร่างตัวใหม่เราจะเก่งขึ้นไหม
มีตัวอะไร มีตัวอะไรมั่ง
ดูก่อน
นี่มีหมาชิบะด้วย
มีอะไร หมา
นี่มีแพนด้า
มิสเตอร์มิส
ปลาฉลามนี่ลองใช้ไหม
ฉลาม นี่
ปลาฉลาม
ฉลาม เอาละ คราวนี้ละเราดุแน่นี่มีฉากน้ำด้วยเหมาะกับเรา
งั้นเรา ใช่เพราะเราเป็นฉลามเป็นปลา แล้วชนะแน่
ไปเลย
ถึงเราตกน้ำไปแล้วก็ไม่ตายเพราะเราเป็นฉลาม
แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ย นี่
อ้าวแล้วปลาฉลามมีขาด้วยเหรอ ปลาฉลามมีขา
มันอยู่บนบกแล้วไง
มันก็เลยมีขา อ้า
โอ้แซงหมาแซง
หมาชิบะ
นี่เน่นี่
แซงเลย
เลยเบียดเบียด
อ้าว
อ้าว <chuckles>
งั้นเราก็ต้องไปตรง
เจอน้ำวน
วิว้า
ฉลามบินได้ อ๋อมันมีชั้นด้วยเมื่อกี้ แล้ว กระโดดอ้าวโอ้ยโดนอีก โอ้ย ไปไหนต่อ
เออ วิ่งบนน้ำวิ่งบนน้ำจะผ่านไหม
ว้าย เอาโอ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปให้ได้ <chuckles> ไปให้ได้โอ้ยโอ้ยฉลาม
จะผ่านไหมเนี่ย
เอา
อ้าวไปเลย
เอารอดแล้ว เฮ้ยไปต่อเย
อ้าว้ไม่มีอ้าวผ่านเขาแล้ว
เมื่อกี้เขาผ่านไปตั้งเยอะมากเลยนะแปลว่าเขาก็ตกน้ำหมด อืม
เอ้ยปลาฉลามคนเดียวเลย ปลาฉลามคนเดียว
เป็นชา
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ มันมีแต่ เครื่องหมายตกใจ
ไม่ใช่มันคือตัวไอ
อ่ะ ดูสิ อ้าว
อ้าว
โลน
อ๋อต้อง
โอ้นี่ไงนี่ต้องไปทางที่ถูกต้อง
อยู่แค่สีเขียว ต้องไปสีเขียว
ไปเลยไปทางไหนดีพวกไปเลยไปก่อนเลยจะได้ตกเอออ้าว
อ้าว
ตกก่อน
เออเพื่อนทำให้แล้ว
ไปตามทางนี้ถูกแน่นอน นี่
เราขี้โกง
นี่เราพุ่งเองได้
กระโดดเลย
เย้
เย้คนที่สองได้รางวัลด้วย
เราไม่ต้องรอ
<laughs> ไม่ต้องรอ
แต่มีมังกรมีหมา
ฉลาม
เราดู
หลังพึ่งอีกแล้ว
เอาละคราวนี้รู้ละ
ครั้งนี้เราต้องแก้ตัว
รู้ละ
แก้ตัว เราต้องแก้ตัว วินวน
นี่ทางนี้ทางนี้ เอาละ อึ๊บ
ไม่ถึง
เอ้ยหล่น
ต้องเดิน
เอาละ
เดิน
โอ้ย มันกันทางเราอ้าวอุ้ย ตกเยอะเลย
ตกเยอะเลย
เอา
เฮ้ยมีสองชั้นด้วย
อย่าตามมา
มีสองชั้นด้วยอ่ะ
วิ่ง
เพื่อนทำให้ตกอ่ะ
วิ่งไปเรื่อยแล้วเนี่ย
เพื่อนทำให้ตก
มา
เพื่อนชอบผลักเรา
คนก็ตกไปข้างล่างแล้วเรายังรอดได้และไอ้ตุ่มๆนี่คืออะไรก็ไม่รู้ไม่กล้าเหยียบ
เรายังอยู่ เหยียบได้ มันเหมือนอันพวกนี้แหละ
กลัวมันจะเป็นกับดักไง
อ้า
เฮ้ย
เกือบ
ไปแล้ว
ไปเรื่อยเลย
อึ๊บ
อ้ายเกือบตกเกือบตกอ้า
ละ โอ้ยมองไม่เห็น เอ้ย
เราจะผ่านไหมเนี่ย
โอ้ย อ่ะ ทำไมต่อ ตกก่อนเลย
ตกลาวอีกแล้ว ไม่ได้แก้ตัว
พอรอบสาม
ผ่าน อีกแล้วไม่ทำไมไม่ผ่านรอบสี่อ่ะ
level up ด้วยนี่ ได้อะไรอ่ะ
ได้เพชร
อืม
เฮ้ย
อ่าไอ้ซี่
ฤดูหนาว
อืมโอ้เตรียมนี่เราใส่ชุดกันหนาวมาแล้วนี่
ใช่ไม่อ้าวมีเชฟด้วยเหรอ เชฟหนาวไหม
โอ้ย
อ้าว
ไหนเชฟอ๋อเชฟด้วยเชฟตกไปแล้ว
เชฟเสื้อขาวอ่ะ อ้าว
อันนี้
มี
ระเบิด
มีกะมีนกด้วยนกพิราบ เมื่อกี้เอาเห็นนกพิราบด้วย
เร็วเร็วเร็วอย่าเบียดกันสิอย่าเบียดสิ
เขาเอาแค่12คนนะปะ
อืม12 คนอ้าวเขาสไลด์ไปได้ด้วยอ่ะ
แต่เราเดินนะ
เอาเราเดินเอาอ่ะ
กระโดด
อันนี้เย้
แล้วคนที่สอง
อืม
แล้วถ้าอยู่ๆเราเดินไปแล้ว แล้วก็เผลอกระโดดแล้วมันตกไปเลยอ่ะ
ก็เริ่มใหม่ กดสุดจ้า
เชฟตกไปแล้ว
เป็นฉาก
อันนี้เราแก้ตัว
อืม
อันนี้ไม่ต้องแก้ตัวเราชนะ
อันนี้เราต้องให้เพื่อนเขาไปก่อนให้เขาหล่นก่อน นี่ นี่ เอาละ ไปได้แล้วหรือ
ตก ไปเพื่อนไปแล้ว
ไม่มีใครเขาไปเลยอ่ะ งั้นเราแอบข้ามขั้นไปทางอื่น นี่
<laughs>
แอบข้ามขั้นไปเลย
ไป <laughs>
โอ้ทางเดียวด้วยนะ รถเอาเลยนี่
ที่หนึ่ง
อะไร ไม่กล้ากระโดดละสิ
ที่หนึ่ง
นี่
อ่ะมีคนอยู่จุดเริ่มต้นด้วย <laughs> นี่เหลือ6คน
มันเป็นเกมที่ต้องสร้างความสามัคคีกัน
มีโคอาล่าด้วย
หรือเปล่า นี่ไปทางไหนต่อ
อือ
รังผึ้ง
รังผึ้งเราตายทุกครั้งเลย
รังผึ้งมัน แต่รอบนี้เราฝึกมาแล้ว
เราจะต้องทำให้คนอื่นตก
อันนี้
และต้องเดิน
เดินวนไปเรื่อยๆนี่แต่เขาก็ต้องตกก่อนเรา นี่อ้าวตามมาอีก อันนี้นี่นี่ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย
ตก
ฉลาดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา เราห้ามไปตามคนอื่น นี่ เอ๊ะน้องหมาน้องหมา
น้ำมาตกไปแล้ว
ดีกว่า
อ้าวเราอยู่คนเดียว
เราอยู่ข้างบนสูงสุด
เราเก่ง
เอ้ย
ข้างบนสูง
เกาะต้นไม้เกาะต้นไม้ นะเขาตกไปหมดแล้ว
เรายังไม่ตก
เอาละหวานละ ตุ๊บ มันมาออตรงนี้หมดเลย โอ้ยตกก่อน
<laughs>
แมว ยากมากฉากเนี่ย
เฮ้ยปลาฉลามไม่แปรงฟันมีฟันเหลืองด้วย
นู่น จริงด้วย ฟันมันเหลือง มันเป็นฟันทอง
ฟันทองเหรอ
ดูสิเนี่ยเป็นฟันสีทอง
<laughs>
มันไปเปลี่ยนฟัน ดูสิเราเอา อะไรต่อ
ไม่มีอะไรได้เลยอะ
นี่มันมีปลดล็อกใช้50เรามีอยู่50พอดี ก็เลยอ๋อนี่ ปิ้ง
ศูนย์ อ่ะแล้วจะใช้ยังไงอ่ะ
ยังไงนี่เอาเราใส่ไว้ในช่อง แต่มันอะไรอะมีเลเวลสูงสุดให้ปลดล็อก
ยังไม่ได้
ปลดล็อกปลดล็อก
2,000เลยนะบ้า
เรามีตั้ง5,000เนี่ย เติมทั้งหมดเลย
อะไรก็ไม่รู้ไปเถอะ
ลดคูลดาวน์
เอาไปเถอะ
ลดเวลาการใช้ด้วย
จะลดทำไมอ่ะ
ก็มันอาจจะเป็นการโยนเสร็จแล้วก็โยนได้ใหม่ละมั้ง หรือว่าเติมไปก่อน นะ นี่เราได้ซุปเปอร์กล้วย ซุปเปอร์กล้วยเรามาแล้ว
จะทำยังไง นี่ไงแล้วมีโครงกระดูกด้วย
มีอะไรมั่งแพนด้า หมา
มีโครงกระดูกด้วย
เอาตัวไหนดี
โครงกระดูกไหม
ดูก่อน ตำนาน
ที่ไม่ยายังไม่มี
นี่ โอ้เอาตำนานดีกว่านี่ ปาร์ตี้โบน
เป็นเลย
โครงกระดูกปาร์ตี้
<laughs> ใส่ชุดปาร์ตี้
น่ารัก
น่ารักกว่าใคร อันนี้
อะไรอ๋ออันนี้ฉากโคลนเหรอ
ที่เราเพิ่งเล่นตอนแรกอะ แล้วชนะหรือเปล่ามันจะไม่ได้
แล้ว
อุ้ยมีคนตรุษจีนด้วยแล้วก็มีทันตะวันด้วย
อะไรเนี่ย ทันตะวัน เขาเป็นอะไรคนป่า
เอ้ยมีคนสีทอง
แล้วนะพอมดไปแล้วพอมดไปแล้ว
ป้ามีคนสีทองด้วย
อ๋อ ตอนนี้เรายังนำอยู่ครับ
นำ
อ้าวโดนแซงแล้วเราโดนแซงแล้วครับ
เอ้ย ป้าลองเดินไปทางนู้นสิจะชนะนะ
มันไม่ทันเลยเด็ก
ชะชะ
โอ้ นู่นทางนู้นเขาข้ามไปได้ด้วย เราข้ามไม่ได้
ไปเลย
นี่ทางนี้ทางนี้
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ทางนู้นทางนี้
<laughs> เกือบได้ว่ายน้ำไปละ ทางนี้นี่ แวบ
เพื่อนเขาถูกโดนโคลน
โอ้หน้าพ่อมดเขาเป็นที่หนึ่งเราที่สอง
แล้วที่สามไม่ใช่เหรอ
นะ ไม่รู้เหมือนกัน รอบนี้คนผ่านกันเยอะมาก ต่อไปจะต้องเป็นฉาก
เขาหล่นไป 12 คนอ่ะเขาหล่นไป12คน
แหวโอ้
ต่อไปเขาให้10 คน
อะไร อันนี้
ห้ามตก
ห้ามตก
แต่เราตกไปละ
เอา6คน
อุ้ย
เราต้องไปเบียดให้คนอื่นเขาตก แล้วเราก็จะรอดสิ
ไปเบียดไปเลย
ปิ้ง มันลื่นลื่น
มีคนปากล้วยอ่ะ มีคนปากล้วยเมื่อกี้
เนี่ยของเราก็มีกล้วยนะแต่มันไม่ทันได้กดอะว่าจะกดตรงไหน เราหลบก่อน ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว
รอบนี้อุ้ย
มีคนปาระเบิด
ปาระเบิด รายการมาก มาอ้าว <laughs> โดน
อ้าว
โอ้หัวทิ่มหนาม
โดนเลเซอร์ โดนเลเซอร์
ไม่แล้วอ่ะ มาเอาไหม เป็นไร
เอา ขอเลือกนะเอาด่าน
ตึ๊ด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 จิ้ม
อ้าว แล้วไม่ได้จิ้ม เขาเลือกให้
ก็มันเลือกไม่ได้ อันนี้ไปทางไหนนะ นี่ทางเด้งดึง มาแล้ว ทุกคนไปตรงกลางหมดเลย เอาละตรงเนี้ยที่เราเด้งเด้งเยอะอะ
อุ้ยแล้วเกือบจะนั่ง
นี่
เอ้
นี่ <laughs> เจ็บ
ย เอ้ามาตรงนี้ก็ไม่โดนแล้วอ่ะ
นั่นสิ ตรงนี้เราก็ไปข้างๆแต่แรกนะ เร็วเร็วเร็วตามไป
เดินเดินตาม อุ้ยอันนี้หมุนเร็วมาก
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยตามเลย
หมุนเร็ว
อ้าวคนนั้นเขาตก
อ้าวแต่เขาก็กลับมา
นี
เอ้ย่เราที่หนึ่ง อะไรที่หนึ่ง
ถ้าเมื่อกี้เขาไม่หลงเราก็คงได้ที่สอง
อะไรที่สามแล้ว
แต่เกมนี้มันไม่ได้คิดเรื่องคะแนนเลยมันคิดว่าใครเข้าที่หนึ่งก็ชนะไป
ที่สองสามก็ชนะไป
อันนี้ฉากอะไรอ่ะ
อันนี้เราไม่เคยเล่น
Stumble Cove
อ๋อเหมือนผึ้งอะแหละเหมือนผึ้งอะ
มัน ลองดูสิ
แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคดีกว่า
ไม่ ตรงนี้มันเป็นฉากเหมือนป่าเนี่ยแหละ ฉากคนป่า รอบนี้เรามีผึ้งนะผึ้งตัวน้อยนั่นแหละ ตอนนี้เราล้างท้ายเลย
เฮ้ย
ไปก่อนเร็ว
เรา ไม่งั้นเราไม่ผ่าน
โอ้ โอ้โอ้หล่นหล่นได้ด้วย จึ๊บ เอ้า เอ้ยเอาอะไรเนี่ยเอ้ากระเด้งมัวแล้ว
อ่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ไม่ขึ้นนี่แน่ขึ้นได้แล้วไปต่อต่อต่อ ผ่านแบบงงๆนี่ถึงแล้วโอ้น่ะ
ว่ามันต้องยังไง
แมวตัวนั้นมันไม่ยอมเข้าด้วยแหละ เกือบตายเหมือนกันเนี่ย
มันรอเรา มันรอเราให้เราเข้า
ตอนนี้เราเป็นฉลามแต่ว่า
หรือ
โดนเอาหนังออกหมดแล้ว เหลือแต่กระดูก
กลายเป็นกระดูก
เงี้ยว ต่อไป
น้ำ โครงกระดูกว่ายน้ำ
กระดูกว่ายน้ำจะไปได้ไหมเนี่ย แย่แล้ว เราไม่ได้เอาพี่ฉลามมา
แต่เรามีแค่
ไปเลยไปเลย
โครงกระดูกกับเสื้อ
เวบ
อ้าว
อุ้ย เอา
อ้าวถูกปัดมา
รอดรอดรอด
รอดเลย
โอ้ยแต่อันนี้เขาเอาแค่หนึ่งคนน่ะ
ก็มันเป็นรอบตัดสินไง เราต้องไปแล้ว
โอ้ ลองรีบละ
อุ้ยมีคนไปก่อน
นั่น
อ้าวแล้ว
ต้องแซงให้ได้
เดี๋ยวเราก็ต้องทำให้เราก็ต้องไล่เวทมนต์ให้เขาตกเขาตกไปแล้ว
ตอนนี้ เราไม่เห็นเขาแล้วถ้าทางเราจะเป็นที่หนึ่งมั้ง
อุ้ย
อ้าวอุ้ย
ไม่ใช่ที่หนึ่งค่ะ
ไม่ใช่แล้วอยู่เขาอยู่ข้างหน้าอ้าวจบไปแล้ว
อ้าว
โอ้โหเพราะว่าคนที่หนึ่งเขาไปไกลกว่านั้นนี่
นี่ไงซูเปอร์ฮีโร่
นี่คนนี้ชนะ เป็นโครงกระดูกซูเปอร์ฮีโร่
แต่เราก็เป็นโครงกระดูกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่โครงกระดูกธรรมดา
เราเป็นโครงกระดูกที่ชอบเที่ยว
<laughs> สายปาร์ตี้
รอบนี้เราจะต้อง เอาไงดีเราวางแผน ต่อสู้
โอก็เลยเป็นคนอาสาเล่นให้
ไปอยู่ข้างหน้ากัดคอหมดเลย
<laughs>
อ๋อฉากแคนนอน ไปเลย
ที่เราเคยเล่นอ่ะ อ้าวมีคนนึงไม่เล่นอ่ะ
คนไหน
มีคนนึงที่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นแต่เขาไม่เดิน
อ๋อ อันนี้ดีกว่าอ่ะ
อ่ะมีคนเปิดให้
โอ้ย
มีคนเปิดให้
เราเป็นเจ้านาย โอ้ยไอ้ดันมันทำไมกัน
<laughs>
ตบละ เร็วๆทางนี้
เราจะต้องเป็นที่หนึ่ง
โบลิ่งเต็มเลย ดึงดึงดึง
อุ๊ย มีคนเปิดให้ นี่ไง
เราต้องที่หนึ่งอ้าวได้ที่สอง
สอง อ้าว มีคนตกไปแล้ว เหลือ12คน
12
12ไม่ใช่ 12
เนี่ย 12
12 12 12อยากเล่นตรงลาวามั่งอ่ะ
เราต้องมันสุ่มอ่ะ
เฮ้ยไดโนเสาร์
เสา
ต้องไปหาไข่เขา
จูราสสิกลัส
วิมีรอยเท้าด้วย
อันหอยหอยกระลอย
รอยเท้า หอยเท้า
อันนี้อุ้ยมีหนาม
จะโดนหนามแน่เลย
ไปเลย
ไปทางไหนอะไปทางนู้นแล้วกัน
โอ๊ยเข้าไป ซ้ายซ้ายเนี่ย
ไม่มีไดโนเสาร์มาปัดหน้าเราหรอก
นี่โอ้ยมีรถด้วย
มีไดโนเสาร์ด้วยเอ้ยไดโนเสาร์
เราขับรถไป
ขึ้นกล่อง
สวน แรปเตอร์
มันคือไดโนเสาร์
ไม่ใช่
อุ้ย
ว้าวมีทีเล็กซ์
อ๋อเพราะ
แต่ตัวไม่เล็ก
ไอตัวนี้มันคือลูกของตัวเมื่อกี้ทีเล็กอะ
อืม
เป็นลูกของทีเล็ก
โอ
อุ้ย้สันสันสัน
ย ไปเลยไปได้แล้ว แม่ นี่เอาโอ้โอ้โอ้ล่วง
<laughs>
จะทำฉากอะไรกันเนี่ยเอา นี่ไปแล้วไปแล้วค่อยๆไปค่อยๆไป
จึ๊บ
โอ้มี
กระโดดไปเลย
นี่ เจอไข่ไดโนเสาร์เเอาละเราทำไข่ไดโนเสาร์
ไป ที่หนึ่ ง เอ้า เข้าไปได้แค่5 คนเหลือ5 คน
อืมเพราะว่ามันยากจนหมดเวลา
งั้นเขาก็ต้องเอาแค่1 คนนะสิ
จริงๆเขาต้องเอา6ไงแต่ว่ายังไงก็ไม่มีใครผ่านสักที
ไม่เขาเอา6นี่แหละแต่ว่าไม่มีคนผ่านเข้าไปอีกคนนึงก็เลยเหลือ5
อืม
น้ำอีกแล้ว ต้องว่ายน้ำอีกรอบนะ
แล้วโอ้ยแต่คราวนี้เขาเอาแค่คนเดียวนะ เหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้เลย
ใช่ งั้น
เอาละ เราตอนนี้เราอยู่ที่2แล้ว นี่ เฮ้ย
เราต้องแซงหน้าคนนั้นไป
ใช่ เร็ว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 
ไม่มีคนไปแล้วเราไปได้ต่อ
ตกไปเลยนี่ <laughs>
<laughs> อยู่ตรงขอบ
เรามีวิชาวิ่งว่ายขอบ
แล้วก็จะไม่ตก
ไปทางนี้
โอ้มันเลยจงให้เพื่อนตก
โอ้ย เขาไปเร็วมากเลยอ่ะ
ให้ก็มีสปีดเมื่อกี้ไง
เราต้องนี่เรียบร้อยเรานำแล้วนี่
เอาที่หนึ่งแน่นอน
สบายสบายเอ้ย
อุ้ยเกือบ
เอาละปิ้งเย้
ที่หนึ่ง
ดูสิที่หนึ่งเปล่า ที่หนึ่งใช่ไหม
<laughs> ที่หนึ่ง
น่าสุดท้าย เราก็ที่หนึ่งแล้ว โอ้
เหนื่อย
ก็จะได้ที่หนึ่ง เอาละ งั้นเราพักไว้เท่านี้ก่อน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย